มาแล้วมาแล้วทุกคน快มาแล้วค่ะสวยสวยมากพี่ลิลลี่สวยมากมากน่ารักน่ารักน่ารักมากมาก哇塞哇塞พี่ลิลลี่好阿塞เออว่าว่าคือสวยมาก
Oh my god
Easy easy.
โอ้ very hard เลย
นี่ถ้า คนบอกถ้าเห็นอย่างนี้แล้วบอกว่าเป็นภรรยาชินชินวุฒินี่เขาไม่น่าจะเชื่อนะ
เฮ้ย
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะทุกคนจ้าเหรอเหรอมาพี่ซิงเหรอมามา
เออ
น่ารักมากมาก哇塞哇塞โอเคพี่ซิง好哇塞นี่เอ้ยไม่ได้พูดหวังว่าคุณรวยมาก
อ่า อ่า งานยากซะแล้ว โอ